เปิดมาแล้วนะครับ หน้าจอสีสันสดใสทุกคน เดี๋ยวดูก่อน เวลาเขียนเนี่ยอ่าเวลาเขียนไม่เป็นรอยนะทุกคน นี่ เวลาเขียนไม่เป็นรอยนะครับ มาดูที่การตั้งค่า เกี่ยวกับแท็บเล็ตตัวนี้ Harmony โอ เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ โปรเซสเซอร์ Huawei Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็เปิดเครื่องมานะครับ เขาจะมีให้เราอัปเดตซอฟต์แวร์ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ นี่ตอนนี้จะมีเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ ขนาด สี่ร้อยสิบสาม เมก ติดตั้งตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัปเดตเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ อ่ะ เดี๋ยวมาไล่ให้ดูนะครับว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ปัดลงที่ด้านขวา ก็จะเป็น Control Center แผงควบคุม อืม <laughs> คลายมาคลายมา แล้วก็ปัดลงจากด้านซ้ายแจ้งเตือน นี่ จริงๆผมจะบอกว่าใครที่ไม่เคยใช้ Huawei App Gallery นะ มาปุ๊บเหมือนผมนี่คือสามารถใช้งานได้เลยนะ เพราะส่วนใหญ่วิธีการใช้งานจะคล้ายคลึงกับ Android แล้วดู อันนี้คือแอปที่ผมโหลดมา มาดูในส่วนของการใช้งานคร่าวๆกันก่อนนะ สมุดโน้ต เราสามารถวางมือแล้วเขียนได้ โอ้โห เป็นไง แรงกดของปากกา สองพันสี่สิบแปด เดี๋ยวลองเขียนให้ดูนะ สวัสดีครับ นี่ นี่วางมือได้เลยนะ แล้วก็จะลองเขียนแบบแนวตั้ง เขียนได้ เฉียงเฉียงแหละอ่ะเฉียงเฉียงได้ อ่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของปากกาคร่าวๆนะ เพราะว่าให้วาดรูปผมก็วาดไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะ <laughs> ให้ดูว่าใช้แนวตรงได้ ใช้แนวเฉียงได้อะไรประมาณนี้เห็นไหม นี่ แต่บางครั้งถ้าเรากดเร็วๆแบบเนี้ย มันอาจจะแบบว่าไม่ติดนะ ต้องแบบว่าอ่ะกดค้างสักหน่อยนึง อ่ะ อันนี้ก็คือปากกานะ แล้วก็มาที่ฟีเจอร์การเข้าถึงโหมดอาวุโส คือเราไม่ต้องไปปรับฟงปรับฟอนต์ให้ตัวใหญ่เลยนะ มาที่โหมดอาวุโสนะครับ เห็นไหม ใหญ่บิ๊กเบิ้ม นี่ ยังใหญ่ได้อีกนะ